สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เบิ้งพี่น้องเอ้ย มาจับเห็ดน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อสะออนบ่พี่น้อง เห็ดสวยๆนะคะ เห็ดดอกพญายักษ์เห็ดพี่น้อง <laughs> เห็ดใหญ่เห็ดพญายักษ์พี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ดอกยักษ์ ดอกใหญ่ <laughs> พญายักษ์พี่น้อง เอามาลวกมาแช่แช่ช่องฟิตไว้จะกินเป็นปีพุ่นพี่น้องมาเด้อ บ้านข่อยเอาบุญพี่น้อง บ้านข่อยเอาบุญมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> พญายักษ์พญายักษ์งามใหญ่หลาย ดอกใหญ่ดอกยักษ์ โอ้ตาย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  ตายตายตาย พญายักษ์พี่น้อง น่าสิเฮ็ดแล้วพี่น้องข้าแต่ถ่ายวิดีโออยู่นี่ <laughs> สี่ทุ่มครึ่งพี่น้องสี่ทุ่มครึ่ง เบิ่ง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  มีแต่ดอกจุ่มจุ่มจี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 ตอเปาะแตะแปะพี่น้อง สะออนไหมคะ สินอนก็บ่ได้นอนติค่ะล้างเห็ดพี่น้องสินึ่งเห็ดไว้นะคะ นึ่งบัดนี้ล่ะพี่น้องนึ่ง เอาไว้กินเป็นปีได้เลยนะคะ พี่น้องเอ้ย จีตุปุติปิ เบิ่งพี่น้องอยู่บ้านก็ได้กินนะคะ อยู่บ้านก็ได้กินเบิดเห็ดพี่น้อง มีดอกจีจีตุปุติปิ เอ้ย สะออนหลายพุ่นล่ะอ่อนๆอ้วรั่ว ขาแน่นๆ พุ่นล่ะพี่น้อง ตุปุไปตะมันบ่ คัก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  คักคัก แกนตุปุติปิตุปุติปิโอ้โหมุนมุนเบิดเห็ดข่อยมุนเบิด เชียวดอกได้พี่น้องมุนเบิดเห็ดมุนเบิด สะออนหลาย ตอเปาะแตะแปะตอเปาะแตะแปะ มันบ่อึดบ่อยากพี่น้อง อยู่เฮียนก็ได้กินเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ สะออนนำกันบ่คะ ดอกอ่อนๆขาอ่อนๆนะคะ สิลวกพี่หนึ่งสิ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 หนึ่ง เทจุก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 กระโดด อืมอืมอืม ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อดูนะคะ เห็ดประเทศนอร์เวย์นะคะห้าทุ่มแล้วพี่น้องสี่ทุ่มครึ่งสิมาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ สิมาลวกเห็ดปาดขาเห็ด ปาดขาเห็ดแล้วก็ลวกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่ง ขาสะสะอ่อนพี่น้องข้างในหนาๆลึนตึนหนาลึนตึนข้างหนาลึนตึนพี่น้อง สะอ่อนบ่พี่น้องบ่ได้นอนกับงานนี่ล่ะข่อย เล่นเห็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้องเล่นเห็ดอยู่นี่ล่ะ สะอ่อนหลาย สะออนหลายพี่น้อง เล่นเห็ดอยู่เนี่ยพี่น้อง พูดล่ะ พูดล่ะปล่อยสะออนได้จังได พญาเห็ด พญาเห็ด เงืดบ่พี่น้อง โอ้ยประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกนะคะมันเป็นป่าๆเด้อพี่น้องเด้อแต่มาดามอยู่บ้านก็ได้กินเห็ดนะคะบอกไว้ก่อน อยู่บ้านก็ได้กินเห็ดเด้อพี่น้อง เข้าป่าหลายมื้อก็บ่ได้กินเห็ดแต่อยู่บ้านได้กินเห็ดนะคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ ใหญ่กว่าแขนข่อยพี่น้องใหญ่กว่าแขนข่อย สินึ่งสิลวกสิสินึ่งสิลวกไว้พี่น้อง อืมตุ้ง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  กีอุปุอิปิอุปุอิปิพุ่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดพ่อจะจั่งใดข่อยฮ้องตัวคันแม่นข่อยพ้ออยู่ป่าข่อยฮ้องตายอยู่แล้วพี่น้อง พุ่นล่ะ กำหุ้มแขนหุ้มแขนแขนหุ้ม พุ่นล่ะพี่น้อง อืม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  โอเคไหมคะ สิล้างเห็ดก่อนพี่น้องข้าจะถ่ายวิดีโออยู่นี่ ข้าจะถ่ายวิดีโออยู่นี่พี่น้องประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องเอ้ยประเทศนอร์เวย์นะคะ ไม่ใช่ประเทศอื่นนะคะประเทศนอร์เวย์นะคะไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ ปุล่ะปุล่ะปุล่ะ ปุล่ะหนาบ่พี่น้อง ดอกหนาบ่ ข้างหน้าลื่นตื้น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 โอเคนะคะบ๊ายบาย มีความสุขกับเห็ดแล้วนะคะล้างเห็ดก่อนพี่น้องล้างเห็ดก่อน โอเคนะคะ แค่นี้เด้อพี่น้องขอลงมือล้างเห็ดก่อนพี่น้องมันหลายๆพูดล่ะ เต็มถาดเต็มถาดเต็มถาด เต็มถาด พูดล่ะพี่น้อง เต็มถาดเต็มถาด โอเคนะคะ โอเคบ่พี่น้อง งามบ่ โอเคนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยเห็ดดอกใหญ่ๆนะคะ เฝ้าเห็ดเห็ดก่อนพี่น้องจะบ่ได้นอนสี่ทุ่มครึ่งแล้วบ๊ายบาย